สวัสดีค่ะกชพรอ่อนมาเสนค่ะ เป็นแอดมินดูแลเพจนะคะคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ 100%ศูนย์กระจายสินค้าจังหวัดปทุมธานีค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาปวดท้องเมนเป็นตกขาวน้องสาวมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวมีกลิ่นปลาเค็มนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติเลยสำหรับสาวๆนะคะที่ชอบใส่สั้นเสมอหูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหรือกางเกงก็ตามนะคะ ถ้ามีปัญหาเหล่านี้นะคะ จะทำให้เราขาดความมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะเดินผ่านหน้าใครเนี่ยก็กลัวที่ว่ากลิ่นอันไม่พึงประสงค์เนี่ยมันจะออกมาเตะจมูกใครเขาเข้านะคะ ถ้ามีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ แนะนำเลยผลิตภัณฑ์แองเจิ้ลนะคะ ของบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคล 1 กล่องบรรจุ 60 แคปซูล สามารถรับประทานได้นะคะ 1-2 เดือนกันเลยทีเดียวนะแล้วก็รับประทานนะคะเพียงวันละ 1-2 แคปซูลนะคะ รับประทานอย่างต่อเนื่อง มั่นใจได้เลยว่าปัญหาต่างๆจะหมดไป ไม่ว่าคุณจะเยื้องย่างนะคะ ผ่านหน้าใครๆก็มั่นใจได้เลยว่ากลิ่นต่างๆ หายไปแน่นอนค่ะ